การขับเคลื่อนศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับหมู่บ้านตำบล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง จากการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ได้มีข้อสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งพัฒนาเยาวชน อายุระหว่าง สี่ถึงเจ็ด ปี และในการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้สั่งการให้มีการดำเนินการในพื้นที่ โดยจัดตั้งศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร ให้กับเด็กและประชาชนทั่วไป เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ตั้งแต่เยาว์วัย โดยเฉพาะในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ได้มุ่งเน้นการใช้ภาษาให้เห็นผลการปฏิบัติที่ชัดเจน เพื่อให้สามารถสื่อสารทำความเข้าใจระหว่างกันได้ ดังนั้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง ซึ่งเป็นระดับผู้ปฏิบัติตามนโยบายและข้อสั่งการดังกล่าวนำโดยนายสุพจน์มณีรัตนโชติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา คณะศึกษานิเทศ ผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก ผู้แทนครู และผู้แทนผู้ปกครอง ร่วมกันขับเคลื่อนศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับหมู่บ้านตำบล ของโรงเรียนนำร่อง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำศูนย์เครือข่ายอำเภอ จำนวน ห้า ศูนย์ดังนี้ หนึ่ง ศูนย์เครือข่ายอำเภอตากใบ โรงเรียนบ้านศรีพงัน สอง ศูนย์เครือข่ายอำเภอแว้ง โรงเรียนเทพประธานบ้านเจ๊เด่ง สาม ศูนย์เครือข่ายอำเภอสุไหงปาดี โรงเรียนอิสลามบำรุง สี่ ศูนย์เครือข่ายอำเภอสุขิริน โรงเรียนนิคมพัฒนาเจ็ด ห้า ศูนย์เครือข่ายอำเภอสุไหงโกลก โรงเรียนบ้านสรายอ การดำเนินงานขับเคลื่อนศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้มีการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนศูนย์ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับหมู่บ้านตำบลของโรงเรียนนำร่อง มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาทักษะเพื่อการสื่อสารระดับหมู่บ้านตำบล มีการให้บริการยืมสื่อนวัตกรรม แก่ครูเพื่อนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมกับนักเรียน และให้บริการแหล่งเรียนรู้ภายในศูนย์แก่เด็กครูและผู้สนใจทั่วไป การดำเนินงานขับเคลื่อนศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร ระดับหมู่บ้านตำบลของโรงเรียนนำร่อง โรงเรียนบ้านศรีพงัน นำโดยผอ.จักริดเจริญพันธ์และคณะกรรมการ ได้ขับเคลื่อนศูนย์ที่เห็นเป็นรูปธรรม และมีความโดดเด่นคือ การจัดบรรยากาศภายในศูนย์ที่สวยงาม มีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และจัดกิจกรรมให้กับเด็กที่น่าสนใจ เช่น หนูน้อยรักการอ่าน ร้อง เล่น เต้นตามเพลง ปริศนาชวนคิด คลินิกภาษา และธนาคารเวลาสายใยรัก ทักษะภาษา พ่อแม่ผู้ปกครองปฐมวัยเป็นต้น ส่งผลให้เด็กมีการใช้ภาษาไทยในการสื่อสารได้ดีขึ้น และมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อยู่ในระดับพอใช้ โรงเรียนเทพประธานบ้านเจ๊เดง นำโดยผอ.จันจิลาพลสิทธิ์และคณะกรรมการ ได้ขับเคลื่อนศูนย์ที่เห็นเป็นเชิงประจักษ์ถึงเด็กถึงผู้ปกครอง โดยโรงเรียนและผู้ปกครอง ร่วมกันจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะการใช้ภาษาให้กับเด็ก และมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เช่น หนูน้อยเสียงใสใช้คำไทย นักเล่าตัวน้อย ร้อยเรียงประโยค ร้องเล่นเต้นรำ ภาษาพาสนุกเป็นต้น ส่งผลให้เด็กใช้ภาษาไทยได้ดี เด็กกล้าแสดงออกไม่กลัวคนแปลกหน้า และมีทักษะการแก้ปัญหาได้ดี โรงเรียนอิสลามบำรุง นำโดยผอ.ยานิสา จุลกสินและคณะกรรมการ ได้ขับเคลื่อนศูนย์ที่มีความโดดเด่น ในด้านบรรยากาศภายในศูนย์ที่สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีสื่อการเรียนรู้หลากหลายและน่าสนใจ ตลอดจนมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะการใช้ภาษาที่ดี กล้าพูดและกล้าแสดงออก และเด็กมีนิสัยรักการอ่าน โรงเรียนนิคมพัฒนาเจ็ด นำโดยผอ.นิภาศรีสองคอนและคณะกรรมการ ได้ขับเคลื่อนศูนย์ที่โดดเด่น ในด้านการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมให้กับเด็ก มีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายและน่าสนใจ และมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการใช้ภาษาที่น่าสนใจ เช่น ภาษาหรรษา หนูน้อยนักอ่าน นักเล่านิทานตัวน้อย ร้องรำ คำคล้องจอง เป็นต้น จากการจัดกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้เด็กใช้ภาษาไทยในการสื่อสารได้ดีมาก เด็กอ่านออกเขียนได้ และมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านนักเรียน ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ อยู่ในระดับดีมาก และสูงกว่าระดับประเทศ และอยู่ในอันดับที่หนึ่งของเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านสรายอนำโดยผอ.เฉลิมเกียรติตั้งอารมณ์และคณะกรรมการ ได้ขับเคลื่อนศูนย์ที่เห็นเป็นรูปธรรม มีความโดดเด่นในการจัดตั้งศูนย์ไว้บริการและจัดกิจกรรมให้กับเด็กที่หลากหลาย มีทั้งศูนย์ใหญ่และศูนย์ย่อย ถือได้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สวยงามน่าสนใจมาก นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจให้กับเด็กเช่น กิจกรรมภาษาพาเพลิน กิจกรรมการอ่านโดยใช้ คิว อาร์ Code เชื่อมโยงสื่อ กิจกรรมเพลง เกม เป็นต้น ส่งผลให้เด็กใช้ภาษาไทยในการสื่อสารได้ดี และมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อยู่ในระดับดี ห้าสิบเก้าจุดห้าสอง สูงกว่าค่าเฉลี่ยจังหวัดและระดับภาค ปัญหาอุปสรรคและแผนการขับเคลื่อนศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้กิจกรรมที่เขตพื้นที่เตรียมไว้ไม่สามารถดำเนินการได้ เช่น การบริการให้ความรู้ผลิตสื่อการเรียนการสอนสำหรับกลุ่มผู้สนใจ และรถโมบายบริการจัดกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนนำร่อง และการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของศูนย์ต้นแบบระดับหมู่บ้านตำบล ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว จะดำเนินการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อไป และมีแผนการดำเนินการขยายศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารระดับหมู่บ้านตำบล เพิ่มอีกจำนวน ยี่สิบ ศูนย์ ครอบคลุมทั้ง ห้า อำเภอของโรงเรียนในสังกัด เพื่อก้าวสู่การพัฒนาการใช้ภาษาไทยให้กับเด็กและเยาวชน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยความร่วมมือของภาคีเครือข่ายได้อย่างแท้จริง
นะครับเออ โครงการประสานความร่วมมือและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในการผลิตสื่อการเรียนการสอน เพื่อสนับสนุนโรงเรียนคู่ขนาน และก็ศูนย์การศึกษาอิสลามศึกษาประจำมัสยิดตาติกานะคะ ก็คือโรงเรียนบ้านศรีพงันกับโรงเรียนตาติกานูรุนริสวันนะคะ ณ บัดนี้ค่ะ